ค่ะคุณผู้ชมคะที่ไร่ Golden Farm หรือที่เราเรียกไร่สุวรรณภูมิเนี่ยนะคะที่สุวรรณภูมิ Channel ของเราเนี่ยวันนี้เราคุยกับท่านเจ้าของไร่เลยนะคะแล้วก็ที่น่าประหลาดใจคือเจ้าของไร่ก็ชื่อ แปลว่าทองคำเหมือนกันนะคะ เรามีล่ามนะคะล่ามเนี่ยเป็น ศิษย์ของเราที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะคือ คุณพลสนนะคะพลสนจะทำหน้าที่ล่ามเพราะเธอพูดทั้งไทยได้พูดกัมพูชาได้แล้วก็ต้องเรียกอะไรนะเป็นศิษย์รักด้านการเกษตรเลยทีเดียวนะคะเป็นเกษตรของ จังหวัดไพลินค่ะ ต้องถามท่าน นะคะถามท่านว่าที่ไร่เนี่ย เราอะอยากให้เป็นศูนย์เหมือนศูนย์การเรียนรู้ที่จะพัฒนาเกษตรกรของกัมพูชาท่านเห็นด้วยไหม
សូមជម្រាបសួរបងថាសូមជម្រាបសួរបងថាតែក្នុងចំការនេះគេថា Golden Farm នេះគឺគាត់មានបំណងចង់ឲ្យកន្លែងនេះគឺទៅជាកន្លែងបណ្ដុះបណ្ដាលជាការរៀនសូត្ររបស់កសិកររបស់ទាំងខេត្តបៃលិនទាំង ខេត្តបាត់ដំបងទៅបងយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចដែរចឹងគាត់សូមសួរថាចឹង
ណែអានេះហៅ ខ្ញុំរីករាយណាស់បើសិន ជាបានដូចការគ្រោងទុកហ្នឹងគឺខ្ញុំសប្បាយចិត្តបំផុតហើយព្រោះបានឲ្យកសិករយើងបានសិក្សាហើយបានមានបទពិសោធន៍ច្រើនក្នុងការធ្វើណា
មានចំទៅមក จริงๆท่านก็ดีใจมากถ้าเรารวมกันได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าฟาร์มนี้คือได้เป็นฟาร์มการเรียนรู้ของเกษตรกรทางไผ่ลินทางพัตบองแน่นอนที่ติดกินท่านก็โอเคครับ
ค่ะก็ ที่เราวางแผนเนี่ยแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเช่นแม้กระทั่งสถานีโทรทัศน์แม้กระทั่งเรื่องของปุ๋ยเรื่องออร์แกนิกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะหลายๆส่วนในประเทศไทยเนี่ยสนับสนุนโครงการนี้มาก
ជំរាបសួរក្នុងគម្រោងការនេះគឺគាត់មានការឧបត្ថម្ភครับទាំងផ្នែកទូរទស្សន៍ទាំងផ្នែកផលិតជីទាំងផ្នែកធ្វើអត់ឲ្យប្រើគីមីហ្នឹងគឺមែនទែនគោលបំណងគឺចង់ធ្វើកន្លែងអភិវឌ្ឍតំបន់ហ្នឹងអញ្ចឹងដូចហ្នឹង
ហ្នឹងហើយបាទខ្ញុំគាំទ្រលើអាគម្រោងកុំឲ្យប្រើគីមីប្រើជីធម្មជាតិប្រើអ្វីៗដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងធម្មជាតិកុំឲ្យប្រើគីមីនេះគឺខ្ញុំគាំទ្រគម្រោងហ្នឹងហើយក៏មិនមែនតែខ្ញុំទេប្រជាជនខ្មែរក៏ដូចជាពិភពលោកគាត់គាំទ្រលើគម្រោងហ្នឹង
ครับผมท่านก็ดีใจมากตรงนี้คือว่าท่านจริงๆอยากให้ไร้สารพิษนี่คือท่านก็ตกลงก็โอเคครับถ้าโครงการตรงนี้คืนมาได้ตรงนี้นะท่านก็ดีใจมากแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตัวท่านเกษตรกรทั่วไปท่านผู้ว่าหรือก็ท่านอื่นๆนะก็จริงๆก็ดีใจเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะพวกเราเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะตัวจริงเสียงจริงอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการเกษตรจริงๆแล้วเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะก็อยากจะเข้ามาตรงนี้เราจะช่วยท่านด้วยนะคะช่วยกันผลักดันให้ ไร่โกลเด้นฟาร์มเป็นศูนย์การเรียนรู้ของคนกัมพูชาให้ได้
ครับគាត់ក៏ចង់ជម្រាបជូនថាគាត់ក្នុងអ្នកក្រុមទាំងអស់ដែលមកនេះគឺជាអ្នកដែលមានជំនាញបច្ចេកទេសលំដាប់ទី1បាទក្នុងប្រទេសថៃគាត់អះអាងថាអញ្ចឹងហើយគាត់នឹងមកជួយអកអភិវឌ្ឍកន្លែងហ្នឹងឲ្យបានសម្រេចបាទអញ្ចឹងណា
ខ្ញុំត្រេកអរខ្ញុំត្រេកអរ ហើយខ្ញុំរងចាំគ្រប់គ្រងជានិច្ច
បាទ ท่านก็ดีใจท่านก็ดีใจจะเตรียมตัวตลอดจะร่วมมือสร้างตรงนี้ให้ได้สำเร็จนะครับ
ได้ค่ะคืออันนึงเนี่ย เวลาเราทำเรื่องเกษตรกสิกรรมเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะนะคะ อยากบอกท่านว่าท่านไม่ต้องกังวล พวกเราเนี่ยเต็มที่แน่นอน
ហើយលួងគាត់ថាចង់ជម្រាបជូនបងដែរថារឿងក្រែងលោកបងព្រួយបារម្ភរឿងអីផ្សេងផ្សេងប៉ុន្តែរឿងការធ្វើកសិកម្មនេះគឺវាតែងតែមានការជួបឧបសគ្គប៉ុន្តែសូមថាកុំឲ្យបងមានជំនឿជឿជាក់ចោះក្រុមគាត់គឺទៅមកធ្វើពេញទីតែម្ដង ឲ្យបងព្រួយបារម្ភអាហ្នឹងអញ្ចឹង
បាទ ខ្ញុំអត់បារម្ភអីទេ អារឿងការដូចថាវាការជួបឧបសគ្គខ្ញុំមិនបារម្ភទេរឿងបញ្ហាហ្នឹងព្រោះខ្ញុំយល់ថាគម្រោងគាត់ល្អិតល្អជាងយើងឆ្ងាយណា
ท่านก็ดีใจจริงๆก็ตั้งใจก็เชื่อมั่นของทีมงานของคัมภีร์ที่เอามานี่นะคือว่าท่านก็ดีใจตั้งแต่เดิมจริงๆท่านเชื่ออยู่แล้วครับครับผม
ค่ะบางทีบอกว่าท่านอย่าแปลกใจที่ทำไม พวกเราเนี่ยมาหลายคนละแล้วก็มีทีมงานทั้งทีมที่เป็นทีมผู้เชี่ยวชาญทีมสื่อทีมอะไรเนี่ยเราอยากให้เห็นพัฒนาการ ว่าเราเริ่มจากที่เราที่ฟาร์มเนี้ยไม่มีอะไร แล้วใน ไม่ช้าเนี่ย จะได้เห็น ว่าฟาร์มนี้จะพัฒนาจนกระทั่งไปเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศด้วย
គាត់ក៏ចង់ជម្រាបជូនផងដែរតែគាត់តាំងពីយកមកធ្វើមកយើងគាត់នឹងតាំងចិត្តថាគាត់នឹងធ្វើកន្លែងហ្នឹងឲ្យទៅតាមមួយជំហានមួយជំហានរហូតឲ្យក្លាយទៅជាតំបន់ជាចំការដ៏គំរូមួយសម្រាប់ការរៀនសូត្រសិក្សាហើយនឹងបច្ចេកទេសទ្រឹស្ដីតាមត្រាប់ទ្រឹស្ដីសេដ្ឋកិច្ចគ្រប់គ្រាន់ហ្នឹងអាចង់ប្រាសចាកសារធាតុគីមីមកដែរបាទ
បាទអរគុណ
បាទขอบคุณมากครับตรงนี้นะครับ
ค่ะก็คุณผู้ชมคะเดี๋ยว เราจะนำท่านเนี่ยนะคะชมทั้งฟาร์มของเรานะคะก็อย่าแปลกใจมันบังเอิญที่ฟาร์มนี้เนี่ยชื่อ Golden Farm แล้วท่านเจ้าของฟาร์มก็ชื่อแปลว่าทองคำค่ะแล้วบังเอิญอีกเหมือนกันชื่อนี้ก็เป็นชื่อเดียวกับสถานีโทรทัศน์ของเราสุวรรณภูมิค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ
กัมพูชากับคนไทย
ที่ไร่นี้นะคะคือ
ด้วย นำเอาเก
Golden Farm หรือไร่สุวรรณภูมิค่ะ
ษตรกรรมเนี่ย ทั้งสองประเทศซึ่งมีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกันเนี่ย
เราจะใช้ไร่นี้เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์แห่งการเรียนรู้สำหรับกัมพูชาโดยใช้เทคโนโลยีของไทยนะคะแล้วก็พืชที่เป็น
มาเชื่อมโยงกัน
พืชที่ใช้เป็นพืชการทูตก็คือมะม่วงมะละกอกล้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ วันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญมะม่วงนะกำลังคุยกันที่ท่านเห็นอยู่นะคะ
โดยจะใช้ที่นี่เป็นสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็
กำลังคุยกัน ว่าเราจะพัฒนาสายพันธุ์มะม่วงไทยก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
นำแนวพระราช เรื่องของการเกษตรพอเพียง
กับ
เอามาสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้
มะม่วงแก้วระเมียดนะคะที่มะม่วงแก้วเองบ้านเราก็หายไปแล้วเพราะฉะนั้นต้นพันธุ์ของมะม่วงแก้วระเมียดเนี่ยจะมีความทนทาน แล้วก็มี ความทนโรคนะคะเนื่องจากว่าเป็นพืชเขตร้อนเหมือนกัน เราก็เลยจะพัฒนาสายพันธุ์ของทั้งสอง
เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ทำให้เกษตรกรที่อยู่ใน
ไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
ประเทศกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะในไพลินและก็พัตบองเนี่ยให้ มีการเรียนรู้สามารถที่จะเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง
ហើយវាសមស្របនឹងថ្ងៃខាងមុខគេហៅថាយើងចូលក្នុងសហគមន៍អាស៊ានណា
ក៏វាตกลง ข้างหน้านี่ก็อาเซียนมาถึงแล้ว
អ
ครับ
เราก็เริ่มต้นก็ดีเลย
ឺ
ครับ
นะครับ
សហគមន៍តែមួយវាសនា
อืม
จะช่วยกันตรงนี้ให้ได้
ครับอันนี้เราก็มีทีมงานเราก็มีทีมงานในแต่ละด้านแต่ละด้านแต่เราจะเริ่มต้นไปเป็นขั้นเป็นตอนโดยที่จะไม่ทำทีเดียวแบบ ลงไปเยอะๆเราจะค่อยๆทางฝ่ายนี้ลงทุนน้อยที่สุดและก็สามารถที่จะผลิตสินค้าเกษตรขึ้นมาในระหว่างที่เรารอผลมะม่วง ก็มีพืชรองที่จะสามารถที่จะขายแล้วก็นำเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนในการที่จะสร้างเกษตรกรรมใน Golden Farm เนี้ย
ចឹងគាត់ចង់ជម្រាបជូនបងថាគាត់ចង់នឹងព្យាយាមឲ្យយើងចំណាយដើមទុនតិចបំផុត
បាទ
រហូតដល់យើងធ្វើយកអាផលអស់ហ្នឹងយកមកអភិវឌ្ឍនៅកន្លែងហ្នឹងជាប ដាបដាដែលរងចាំភោគផលរបស់ស្វាយដែលបាននាំចេញ ណាបាទ
អឺ បាទ ហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏អរគុណឲ្យគាត់ដែរព្រោះក៏ចង់និយាយថាទុនខ្ញុំក៏មិនសូវជាសម្បូរដែរវាមិនជាមានច្រើនទេ
ท่านก็ดีใจตรงนี้เพราะว่าท่านก็ប៉ុណ្ណឹងវាជាការល្អឲ្យតែយើងមានការចាប់ដើមយើងក៏មានការ ចាប់ដើមហើយយើងនឹងធ្វើឲ្យ
បាទ បាទ
មានការចង់និយាយសេដ្ឋកិច្ចគ្រប់គ្រាន់គេធ្វើឲ្យ កសិករគ្រួសារមួយមួយអាច ចិញ្ចឹមខ្លួនឯងបានដោយមិនបាច់ពឹងពាក់អ្នកក្រៅច្រើនពេកណា
បាទ បាទ បាទបាទ អរគុណហើយ
បាទ អញ្ចឹងហើយ
ហ្នឹងក៏យើងបានឲ្យវាសហគមន៍ នៅជិតយើង នឹងធ្វើបានណា
បាទ ចិត្ត មកមើលមករៀនពីយើងដែរបាទ
បាទ
อืม
ท่านยินดีมากเลยครับตรงนี้
ครับ อืมโอเค
ធ្វើឲ្យជាស្វាយថៃនិងស្វាយខ្មែរនឹងធ្វើឲ្យទៅជាសម្ព័ន្ធផ្សារភ្ជាប់រវាងកសិករ ខ្មែរនិងកសិករ ថៃតទៅក្នុងការធ្វើ
បាទ បាទ បាទ
មុខរបរ
เราอาจจะไม่ได้คิดในแง่ธุรกิจมากนักแต่ว่าเราคิดในแง่ของความเป็นอยู่ที่เกิดความเป็นสุขระหว่าง
ហើយ
พี่น้องไทยกับเขมรร่วมกัน
គាត់ថាមិនគាត់មិនបានគិតរឿងអីដល់វាយកមានយកបានសម្បូរសប្បាយពេកទេប៉ុន្តែគាត់ទៅមិនឲ្យយើងអាចរស់នៅជាមួយគ្នាឲ្យមាន សេចក្តីសុខ ជាមួយគ្នាបាន
បាទ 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 អរគុណច្រើនណាស់បើបាន
បាទ បាទ
សំខាន់គឺរឿងប៉ុណ្ណឹងយើង
ถ้าดีใจตรงนั้นที่สำคัญที่สุดคือตรงนั้นให้มีความสุขทั้งสองฝ่ายมา
អឺ អឺ
ครับครับ
បាទ
นี่ก็เป็นเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของเราที่เราเดินทางมาในครั้งนี้โดยทีมงานที่เรามีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์จริงๆเราไม่ใช่ทีมงานที่แบบว่า อยู่แต่ในสำนักงานแล้วก็วางแผนแล้วก็ออกเป็นโมเดลมาแต่ว่าทุกคนที่มาเนี่ย ผ่านประสบการณ์ลงปฏิบัติงานจริงแล้วทั้งนั้น
គាត់ថាគាត់ក្រុមការងាររបស់គាត់នឹងគាត់ថាមិនមែនបានតែខាងគូសវាសធ្វើនៅក្នុងបរិការិយាល័យទេគឺ សុទ្ធតែមានបទពិសោធន៍
បាទ បាទ
បានជោគជ័យរួចហើយដែលមកធ្វើនេះអញ្ចឹង សុកចុះ
បាទ បាទ
ដល់តែទីតាំងតែម្ដងអត់មែនគិត
បាទ
តែរសេនៅក្នុងបានតែក្នុងគម្រោងណា
อืม
អញ្ចឹង
អរគុណបាទ
แล้วก็
អរគុណហើយខ្ញុំឃើញការកាត់ខំរបស់បងហត់នឿយច្រើន
ท่านขอบคุณมากที่ท่านดรมาท่านพี่สาวมาก็มาหลายครั้งแล้วเหนื่อยมาแล้วเหนื่อยแล้วที่นี่ก็
ครับ ครับ <laughs> เราไม่ได้คิดถึงแง่ว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยเรามองอยู่ว่า เมื่อกี้เราก็ได้มีโอกาสไปไหว้ แม่หยาด ก็ขอพรท่านก็เป็นธรรมเนียมของคนไทยที่มา ต่างบ้านต่างเมืองก็มาขออนุญาตแล้วเราก็ ตั้งจิตตั้งใจที่จะ ร่วมพัฒนาให้ พื้นดินแห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตัวอย่างเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนในละแวกนี้แล้วก็
គាត់ថា មុននឹងចូលទៅបានទៅសុំ
คนในกัมพูชา
ពេលហើយនិយាយហើយហើយព្រោះថាប្រពៃណីរបស់ថៃក៏ដូចខ្មែរដែរមកឃើញ មកយើងមកសុំម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីហើយនឹងសុំថាឲ្យគាត់នឹងធ្វើកន្លែងហ្នឹងឲ្យបានសម្រេច
បាទ បាទ
បាទនឹងសុំតែថានិយាយប្រហែលឲ្យហើយ
បាទចង់និយាយថាឲ្យតាំងពីលើកមុនព្រោះមុននឹងខ្ញុំទៅជួបគាត់ខ្ញុំក៏មានបាទ
ย้ายญาติไทยตั้งนานแล้วเพราะว่าก่อนจะพบนี่คือท่านก็มีมาดูแล้วครั้งแรกนี่
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
เราสัมผัสท่านก็ให้ท่านพูดภาษาเขมรเลยนะ
ហើយ
ได้
ไม่ต้องแปล
จะแปลนะ
ไม่ต้องแปลได้ไหม
ไม่ได้ดิเพราะว่า
ก็พูดออกอากาศ
ออกอากาศแล้วเขาคนไทยไม่รู้อะดิ
อ๋อ
ใช่ไหมเออ
ហើយប្រាប់បងផងខ្ញុំអាជីកអូហ្នឹងយប់មិញជីកអូហើយសពខាឃើញមានត្រីមាសនៅក្នុង អូហ្នឹង
อ๋อท่านขุดคลองเมื่อคืนนะเมื่อคืนนี้ขวัญเห็นทอง
ครับ
ปลาเป็นปลาเป็นทองมาในคลองเนี่ย
ครับ ครับเห็นแล้วเห็นแล้วอยากให้ท่านนายพล
เห็นแล้ว
អត់តន់ហើយទេប្រាប់គាត់ទៅវា
ยังไม่เสร็จครับ
ឡើង ដក គ្រឿងចក្រមកធ្វើផ្លូវ
อืม ครับ
ก็เอาเครื่องมือไปทำทางก่อนเลยครับ
ណា
ยากครับ
<laughs> ทีมงานเราจุดธูปบอกย่าหยาดแล้วเออแล้วก็เราอยากให้ทำน้ำให้บริบูรณ์ สมบูรณ์ถ้าน้ำสมบูรณ์เนี่ยพืชผักธัญญาหารเนี่ยก็จะสมบูรณ์ไปตามชื่อ ของพื้นที่ตรงนี้
ថាមិញគាត់ដុតធូបសុំវឲ្យរឿងថាធ្វើម៉េចធ្វើទឹកឲ្យបានសម្បូរបូរដល់កាលណាទឹកវាសម្បូរវាពេញហូរតំណឹងហើយគឺផលដំណេញផ្សេងផ្សេងយើងមាន
បាទ
อืม
សង្ឃឹមថាវាអត់មានខាខូចខាត
อืมและให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก
ខ្ញ ុំយកចិត្តទុកដាក់សម្ដីគាត់ណាបញ្ហាហ្នឹង ប៉ុន្តែ
ท่านก็เอาใจใส่เรื่องคำพูดของท่านดร
ครับ
បាទ ខ្ញុំធ្វើតែបានឲ្យប៉ុន្តែគាត់ថាវារៀងយឺតបន្តិចវាតកង់ វា មានកម្រិត
มากนะครับ เดินช้านิดนึงแต่ทำให้ได้สำเร็จแน่นอนนะครับ
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอให้
ถ้าได้ที่มัน
เราเดินเป็นขั้นเป็นตอนเราไม่รีบเร่งเราเดินเป็นขั้นเป็นตอนให้เหมาะสมกับ จำนวนเงินเหมาะสมกับคนที่จะมาทำแล้วก็เหมาะสมกับทีมงานที่เราจะเข้ามาทำ
ធ្វើម្ដងមកជំនាញទៅថាធ្វើមិនឲ្យសមស្របនឹងទៅងប់ទុនរបស់បងផងធ្វើឲ្យសមស្រប ជាមួយនឹងកម្លាំង
បាទ
อืม
ដែលមនុស្សដែលយើងមានប្រើប្រាស់នេះផង
បាទ
ដែលយើងអត់ បានធំនេះ ពីលឿនពេក
ถ้าท่านติดขัดอะไรเนี่ยขอให้บอกพวกเราเราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกัน
ថាបើសិនជាបងមានជួបឧបសគ្គអីផ្សេងផ្សេងតទៀតក្នុងអាកន្លែងគម្រោងការហ្នឹង សូមឲ្យបងជួយប្រាប់ផងដើម្បីយើង អាចរួមគ្នាជជែកគ្នា ដោះស្រាយការងារហ្នឹង
បាទ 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 ខ្ញុំគិតចឹងដែរខ្ញុំថាអត់អីទេខ្ញុំប្រឹងធ្វើឲ្យធ្វើប៉ុន្តែសូមឲ្យបងយល់ចិត្តថាវាមានកម្រិតយើង
ท่านก็เข้าใจแต่ว่าท่านจริงๆท่านอยากจะทำให้เสร็จครับต้องเข้าใจท่านเพราะว่าอะไรนี่จริงๆอยากจะทำนะ
ครับ
ដូច ផ្លូវ ដូចអីចឹងវា ពិបាក អញ្ចឹង
ทำตามที่แนะนำมานี่นะให้ได้นะครับ
ដូចផ្លូវដូចអីវាពិបាកខ្ញុំកំពុងដោះស្រាយធ្វើហើយ
เอ่อ
คือกำลังจะแก้เรื่องทางเรื่องถนนเนี่ยก็ให้
ครับ อืม
ได้ดี
เห็นก็มา สี่ครั้งก็เห็นแล้วว่ามีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่มา ก็ยินดีนี่ก็ถ้าเกิดมีเกิดปัญหาอะไรเนี่ยทีมงานทุกคนก็จะพยายามที่จะ มาร่วมกัน คิดแล้วก็ร่วมกันหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันเราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ
គាត់ថាគាត់ រាយនឹងឯកភាពហើយនឹងរីករាយនឹងជួយដោះស្រាយបញ្ហាគ្រប់យ៉ាងប៉ុន្តែបើថាគាត់មកគាត់ឃើញប្រែប្រួលរហូតតាំងពីមកម្ដងម្ដងគឺយើងមានការប្រែប្រួលជាបន្តបន្ទាប់នេះទឹកចិត្ត
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสนำท่านผู้ชมมาที่สวนมะม่วงแก้วละเมียดในจังหวัดไพลินของคุณต้อยเทียน ช่วงนี้เป็นพอดีเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเย็นสักนิดหนึ่ง เนื่องจากภารกิจต่างๆที่เรานำเสนอกับท่านผู้ชมนั้น เป็นขั้นเป็นตอนดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยนำเสนอ ในรูปของ สวนมะม่วง แก้วละเมียดที่จังหวัดไพลิน เจ้าของสวนก็คือคุณต้อยเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็คุณราเชนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมะม่วงจากประเทศไทยซึ่งเรานำคุณราเชนมาดูเพื่อที่จะสร้างสัมพันธ์ระหว่างมะม่วงไทยกับแก้วละเมียด ในโอกาสต่อไปแล้วก็ ขวามือผมสุดนั่นก็คือคุณพลสน ซึ่งจะมาเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรของจังหวัดไพลินนี้ ก่อนอื่นผมต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่ามะม่วงแก้วละเมียดเป็นมะม่วงของเขมรที่เริ่มได้รับความนิยมในประเทศไทยมาเป็นลำดับแล้วก็ส่งเข้าขายในประเทศไทยหลายคนอาจจะรู้จักมะม่วงแก้วละเมียด มากขึ้น เราได้นำ ท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนของคุณต้อยเทียน คุณต้อยเทียนครับตรงนี้สวนตรงนี้มีเนื้อที่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
និយាយខ្មែរនិយាយខ្មែរដល់
ส่วน
តែមានដើមស្វាយចំនួនប្រមាណ មានទំហំដី
ผม 660ដើម
มา
เขามีต้นประมาณ3
ประมาณ6 เฮกตาร์
เฮกตาร์มี 660ต้นครับ
3 เฮกตาร์
660ตัน
660 ต้น
ต้น
นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังและก็ด้านข้างนี่แหละก็เป็นต้นมะม่วงแก้วละเมียด ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มออกมามะม่วงสักในช่วงไหนครับเนี่ย
នៅចេញគាត់ថាជួចេញផ្លែខែណាឡើយនេះតែខុសរដូវហ្នឹងខែម៉ានយីខ្មែរហ្នឹង
ខែ10ខែ
ประ
10
มาณระหว่างตุลาครับเดือนตุลาครับออก
ในช่วงเดือนตุลาช่วงตุลาก็เป็น
ครับ เก็บเกี่ยวได้เก็บเกี่ยวได้ครับ
ตุลาเก็บได้
ครับเป็นช่วงตุลาที่จะเก็บเกี่ยวได้ มะม่วงแก้วละเมียดนี้ถ้าเกิดออกในช่วงตุลาคมเนี่ยในประเทศไทยถือว่า เป็นช่วงที่มะม่วงขาดแคลนคุณราเชนมอง มะม่วงแก้วละเมียดกับ ประเทศไทยเป็นยังไงครับ
มะม่วงแก้วละเมียดก็ถือว่าเป็น เดี๋ยวนี้คนไทยก็ส่วนมากรู้จักหมดในนามของ แก้วขมิ้นนะครับ คนไทยเรียกว่าแก้วขมิ้นก็ ทุกแห่งที่ผมไปมาทั่วประเทศ อย่างเช่นตรังผมไปมาก็ไม่ได้เชื่อว่า แก้วละเมียดไปถึงตรังเหมือนกันนะครับก็แก้วละเมียดก็มีข้อดีของเขาคือ เนื้อเหลืองแล้วก็รสชาติถูกปากคนไทยแล้วก็ เดี๋ยวนี้รถเข็น ตามริมถนนทุกคัน มีหมดครับ สำหรับประเทศไทยแล้ว คงต้องคิดมากแล้วครับภารกิจนี้ต้องคิดมากแล้วว่า แก้วขมิ้นบุกตลาดบางไทยมาตีฟ้าลั่นของเราอย่างทำให้ราคาฟ้าลั่นตอนนี้ มีผลกระทบมากเลยครับ
ทีนี้